สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับอยู่กับผมจำตามเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องระบบ Reforge อันใหม่นะครับ ที่ตัว HYPIXEL ได้อัปเดตมานะครับ แล้วก็มันอาจจะมึนงงนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ๆนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายให้ง่าย ๆนะครับ ว่ามันง่ายมากนะครับ แล้วก็มันก็ดีมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนระบบ Reforge ใหม่กันมาหมดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นระบบใหม่กันมาหมดเลยนะครับ ก็เราจะต้องไป Reforge ในที่ที่ใหม่นะครับ สมัยก่อนเราก็ Reforge Talisman ตรงนู้นใช่ไหมครับ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเขาเปลี่ยนใหม่เป็นที่ใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะ มันคือที่ไหนนะครับ ก็ ตรงนี้คือ spawn นะครับ เราก็เดินมาทางนี้ครับ นี่ครับ เป็นบ้านทรายเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ Maxwell นะครับ Maxwell นะฮะคือที่ Enchant ใหม่ของเรานะครับ โอเคนะครับ อย่างอื่นนะครับผมก็ขอบอกก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ Reforge นะครับก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ตรงที่ว่าปกตินะครับเรา Reforge เข้าไปในทุก Talisman นะครับ เป็น Reforge ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นนะครับ ก็ผมก็ Reforge Shaded นะครับ สมัยก่อนก็ Shaded ทุกอันนะครับ สมัยนี้นะครับเขาเปลี่ยนใหม่นะครับมาเป็นระบบmagical power นะครับ ก็คือเราจะต้องมา เปลี่ยนตัว Reforge กับตัว Maxwell นะครับ ก็มันจะได้ประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าตัว Maxwell เนี่ยมันจะ Reforge ให้ทั้ง accessory bag ของเรานะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ตรงที่ว่าถ้าสมัยก่อนครับเราอยากจะเปลี่ยน accessory Reforge นะครับ เราก็จะต้องมาซื้อไอตัว Reforge Stone ใหม่นะครับ แล้วก็ไปตี Reforge ใหม่ แล้วก็อยากเปลี่ยนกลับเราก็ต้องไปซื้อใหม่ แล้วก็ตีใหม่ทำแบบนี้นะมันเปลืองเงินนะครับ โอเคนะครับพอเราเข้ามาในนี้ครับ อย่างก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการ Reforge นะครับเขาก็จะมีตัว NPC ตัวนี้นะครับ ที่จะให้เราลบ Reforge อันเก่าทิ้งให้หมดก่อนนะครับ ก็พร้อมแลกกับเงินนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยผมจะได้ประมาณ 5 ล้านนะครับ ก็มันจะมีเขียนอยู่นะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ละอันนะครับ ถ้าเป็น Shaded ก็ล้านหนึ่งนะครับ มันจะมีเขียนอยู่นะฮะ Common Uncommon นี่กี่บาทนะครับ แต่ละ rank เนี่ยกี่บาทนะครับเขาก็จะเสนอเงินให้เรา แล้วก็กด accept ไปนะครับ เพื่อ clear Reforge ทุกอย่างในตัว accessory bag เรานะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมากันที่ Maxwell นะครับ ต่อมานะครับ Maxwell ไอตัว Maxwell เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัว NPC ที่ให้ Reforge เรานะครับ เนี่ยนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็น Reforge Basic Basic นะครับ ก็คือผมจะอยากเริ่มต้นที่ Basic Basic ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะคุยเรื่อง Magical Power ก่อนนะครับ ก็คือ Magical Power นะครับ ก็คือเป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วยในสมัยนี้นะครับ ที่เขาเหมือนใช้นับว่าเรามี Talisman กี่อันนะครับ ก็แต่ละ rank เนี่ยมัน แต่ละ rank ของ Talisman นะครับ จะได้ ตัว Magical Power ไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถดูที่ accessories breakdown ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราได้กี่ point นะครับ แต่ละ accessory นะครับ ตอนนี้นะครับผมรวมทั้งหมดคือ 481 point นะครับ ก็ 481 point เนี่ย ก็ยิ่ง point เยอะนะครับ เราก็จะยิ่ง Reforge เลือก Reforge เนี่ย ได้ stat ดีมากขึ้นมากๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเริ่มมานะครับ ผมอยาก Reforge อันนี้นะครับ ผมก็กดไปนะครับปึ๊บนะครับ ผมก็กลายเป็น Reforge เป็น Warrior แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมอยากเปลี่ยนนะครับ ผมอยากเปลี่ยนเป็นReforge เป็น Shaded นะครับ ผมก็กดปึ๊บเปลี่ยนแล้วครับ ผมไม่ต้องมาแบบใช้เงินเหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่แบบว่าจะต้องซื้อเรื่อยๆนะครับ ซื้อแล้วก็ Reforge ใหม่ซื้อแล้วก็ Reforge ใหม่เรื่อยๆนะครับ มันเสียดายเงินนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ Reforge ใหม่นะครับ ง่ายสุดๆนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะตอนเริ่มต้นมานะครับ อาจจะมีแค่ Commando จนถึงWarrior เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับไอ้3ตัวนี้นะครับ ไม่มีนะครับไอ้ Bloody Shaded Sighted เนี่ยนะครับ มันไม่มีนะครับ ผมไอ้สามอันเนี่ยนะครับเป็นReforge นะครับ ที่เราสามารถ Custom Reforge นะครับ ที่เราสามารถใส่เข้ามาได้นะครับ ก็คือว่าเราอยากได้ Shaded ใช่ปะเราก็ไปกดตรงนี้นะครับ Learn Power from Reforge Stone from Learn Power from Stone นะครับ ก็คือนะครับเราก็จะต้องซื้อ Reforge Stone ครับจำนวน 9 อันนะครับ มาใส่เป็นเหมือนตาราง craft นะครับ แล้วถึงเราจะรู้ skill อันนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็มาที่บาซ่านะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ อยู่แถบล่างสุดนะครับ มันชื่อว่า Power Stone นะครับ มันคือ item อันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ สมมุตินะครับเราอยากได้ Enchant Shaded นะครับ เราก็ซื้อ Dark Orb จำนวน 9 อันนะครับจำนวน 9 อัน ก็ราคา 30 ล้านครับ โคตรแพงนะครับ แต่ถือว่าถูกลงแล้วครับ ตอนนี้ผมถอนเงินก่อน โอเคนะครับ สมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือผมจะ Reforge ตัว Rock Candy นะครับ Unlock Sweet Power นะครับ เราก็กดไปครับ 9 ตัว ผมอยาก unlock มากเลย1.6 ล้านโอ้โห โคตรแพงนะฮะ นี่ครับ เราก็จะได้มา 9 อันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็กลับไปที่ Maxwell นะครับ ต่อมาเรากลับไปที่ Maxwell แล้วเราก็กด Learn Power from Stone นะครับ แล้วก็กดเอาไปปึ๊บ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 ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เฮ้ยเราอีกอันหายไปไหนอ๋อ นี่ นี่นะครับ ใส่เข้าไป 9 อันแล้วครับ แล้วเราก็กด Learn Power ปึ๊บ เราก็จะได้พลัง Sweet มาแล้วนะครับ นี่นะครับ พลัง Sweet นะครับ ก็คือเราจะได้ 270 Health 193 Defense แล้วก็บวก 21 Speed นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าโคตรกากเลยนะครับ อย่าไปใช้มันนะครับ <laughs> ถ้าอยากได้ damage แรงๆผมว่า Bloody น่าจะค่อนข้างเจ๋งนะฮะ เจ๋งมากนะฮะ แล้วก็ Shaded นี่อาจจะแพงไปหน่อยนะฮะ แต่มันคล้ายๆกันนะครับ Bloody กับ Shaded มันต่างกันแค่พวกแบบFerocity แล้วก็ Bonus Attack Speed นะครับ กลับไปใช้ Shaded แทนนะ ก่อน ต่อมานะครับ เราจะมาดูกันที่ Stat Tuning นะครับ Stat Tuning นะครับ คือ Stat นะครับ ที่เราจะสามารถเลือกได้ตาม point ที่เรามีนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ 48 point นะครับ ก็จะได้มาจาก Magical Power นะครับ 10 magical power นะครับ เราก็จะได้1 point นะครับ เราก็จะสามารถอัพได้ตั้ง 48 ครั้งนะครับ เริ่มมานะครับ เราก็จะเป็นแบบโล่งๆนะครับ โล่งๆมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจะเพิ่ม stat ส่วนไหนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะเพิ่ม stat ส่วน strength นะครับ ผมแค่กดเข้าไปนะครับ นะฮะ กดเข้าไปคลิกขวานะครับ กดคลิกขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็กด auto assign นะครับ มันก็คือจะเอา point ที่เหลือนะครับ ยัดเข้าไปในนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ผมก็จะมี strength เพิ่มมา 48 แล้วนะครับ ระบบ enchant ตอนนี้มันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอา 30,000 bit นะครับ มาแลก template ของเราได้นะครับ ก็คือแบบว่าสมมุติว่าช่องหนึ่งเราอยากให้มันเป็นแบบ strength ล้วนก็ได้ ช่อง 2 เราอาจจะให้เป็นแบบ strength 50 crit damage 50 ก็ได้นะครับ เราก็สามารถมา save เป็นเหมือน save preset ไว้ตรงนี้ได้นะครับ ด้วยราคา 30,000 bit นะครับ ซึ่งโคตรแพงนะ <laughs> โคตรแพงนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับระบบ accessory นะครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานกันได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ จากการที่แค่มากดไอ้ตรงหน้า Maxwell นะครับ ไม่ต้องมานั่ง enchant ใหม่ทุกครั้งนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอธิบายตัวReforge ใหม่นะครับ ที่ระบบ HYPIXEL ออกมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Like กด Subscribe ครับ แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วมีอะไรก็ Commend มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ